เฮ้ยโยสวัสดีทุกคนและนี่คือ knot ape Gaming ขอต้อนรับวานรทุกตัวกลับเข้าสู่ฝูงนะจ๊ะ และผมจะขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพื่อบันทึกเกียรติประวัติของผมสักเล็กน้อย Channel knot ape Gaming ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 199 follower แล้วครับ ตรงนี้พี่ลิงก็อยากจะขอขอบคุณ 199 ท่านที่คอยติดตามและสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ และต้องขอขอบคุณอีกทั้ง 199 ล้านคนในอนาคตที่จะติดตามด้วยครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปฟังการแปลของ Cutscene Syndicate Cavia Rank Up นะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยได้เล่น Quest Whisper in the Wall แล้วนะครับสำหรับใครที่เล่นแล้ว เพื่อนๆก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับ tenno ชาวต่างชาติเหล่านี้ครับ
ให้พวกเราไปช่วยมิน ดีได้โปรดให้เราไปช่วยมินแล้วก็ช่วยมินตอนนั้น
พาเราไปแก้ปัญหาแท็กมือเกิดจะไร
นี่มันทำฉันใจสลายมากเลยนะฉันจะไปทั่วจักรวาลเศร้าแบบนี้ไม่ได้หรอกนะมิน
ฉันนั่งเฉยๆแล้วทนดูแท็กเรียนแผนหัวช่างหัวแม่ง
in the wall
เพื่อนๆคงสงสัยนะครับว่าทำไม tenno ชาวต่างชาติถึงได้ hype กันขนาดนี้ ก็คงไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าขนาดตอนที่ผมได้ทำการแปลนะผมยังขนลุกเลยไม่เชื่อดู และด้วยเหตุนี้แหละครับผมอยากจะให้เพื่อนๆนะไป hype เหมือนกับผมกับเพื่อนๆชาวต่างชาติด้วยนะสำหรับใครที่เล่นเกม Warframe แล้วไม่เข้าใจไม่ get ไม่อินอะไรแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากไม่เข้าใจภาษา ก็ไม่เป็นไรครับ knot ape Gaming นำมาเสิร์ฟให้คุณแล้วจ้าเราเพื่อไม่การเป็นเสียเวลาตอนนี้เรามาดูกันเลยดีกว่า
ใช่ใช่มากันแล้ว ล้อมวงกันเข้ามา มีหลายเรื่องเลยที่ฉันจะพูด
ฉันแค่อยากให้พวกเขาจัดระเบียบ พวกเขาก็ทำเลยแฮะ วอยช่างเมตตา
ไหน นายขอดูซิ ในช่วงเวลาของเรานี้ นายทั้งคู่ได้กลายเป็น สิ่งที่ล้ำเลิศกว่าที่หวัง
เจ้านั่นดูมั่นหน้ามากเลยนะ ว่าไหมเชิดช้ายเหลือเกินนะ ไม่เห็นเจ้านั่นช่วยทำอะไรเลย
ก็ใช่แหละ แต่ถึงอย่างนั้นนะก็ยังมีเรื่องให้เราทำอีกมากเลยนะ
ใช่
ยังไงก็ตาม พวกเราบางคนก็ยังปล่อยให้เรื่องในอดีตมามีอิทธิพลกับจิตใจมากเกินไป จิตวิญญาณของพ่อที่มอบให้เราเพื่อให้เราได้ช่วยเหลือและบรรลุแผนการอันยอดเยี่ยมที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งมินเพื่อนผู้แสนดีของเรา ช่างโชคร้ายที่ได้ประสบกับเรื่องเลวร้าย น่าเศร้า
คุณโอเคไหมอ่ะคุณฟิโอนาชิ
ฮะอะไรอ๋อใช่ฉันสบายดีได้โปรดอย่าเพิ่งขัดจังหวะ
เยี่ยม พวกมันต้องร่วมมือกันได้ดีแน่นอน
คุณแท็บเฟอร์ คุณแท็บเฟอร์ คุณดูโกรธนะ ทำไมคุณถึงโกรธล่ะ คุณแท็บเฟอร์ ฮะ คุณแท็บเฟอร์ ทำไมถึงโกรธนะ คุณฟิชโอนาชีคุณฟิชโอนาชีคุณฟิชโอนาชี คุณฟิชโอนาชี คุณแท็กเฟอร์เขาเอาหัวกระแทกกับท่อแบบว่าหนักมากหมายถึงมากแบบมากๆเลย คุณฟิชโอนาชี คุณแท็กเฟอร์ทำไมเขาต้องเอาหัวกระแทกกับ
ฉันก็ไม่รู้โว้ย ฉันก็ไม่รู้เบิร์ดทรี ฉันแบบ แท็กเฟอร์เหรอ ก็อดไม่ได้หรอกนะที่จะมีใครสังเกตเห็นพฤติกรรมของเขาที่กำลัง ทำอะไรแปลกๆบิดเบี้ยวเกินจะ คือ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมแท็กเฟอร์ แท็กเฟอร์
แล้วจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้ฉันคิดว่าทุกอย่างต้องไม่เรียบร้อยดีล่ะ อยากให้ฉันเบาเสียงลงงั้นสิ
ฉันแค่อยากจะปลอบโยนนายให้รู้สึกดีขึ้นถ้าเป็นไปได้ในโอกาสที่นายกำลังแบบโสม
ไม่ ต้องพูด อะไรอีก
ให้ตายเธอพอที่กับเรื่องนี้นายไม่ใช่คนเดียวที่ต้องเผชิญกับเรื่องสยองในที่กักขังของเดอะเบลต้องสาปนั่น ทั้งความกลัวทั้งฝันร้ายทั้งความรู้สึกผิดนั่น
พวกเราคนไหน มีเรื่องที่ต้องรู้สึกผิดด้วยเหรอ ฟิโบนัชชี
หยุดเขาหยุดเขาใครก็ได้เขาเสียสติไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโหลแก้วของฉันข้าแต่วอย เขาฆ่าฉันหยุดนะ หยุด โหลของฉันกำลังรั่ว มันกำลังรั่วแกจะไม่เป็นไรนี่มันเรื่องบ้าอะไร
แล้วแกจะมาสนบ้าอะไร แก ยัดเราลงไปในเดอะเบลและแกก็ดูเธอ
ฉันช่วยแกไว้ แกคิดจริงๆเหรอว่าอัลเบรดอยากจะเก็บพวกแกไว้ ทำไมเพื่อที่จะรักษาแกเหรอเป็นฉันต่างหาก ด้วยความหวังที่อาจจะพบวิธีรักษา
รักษาวอย ที่ปนเปื้อนในตัวเรา
ถ้างั้น นั่นก็หมายความว่า
เวลาไม่เคยปราณี พวกเรากำลังจะตาย
ฉันกำลังพยายามอยู่
ฉันไม่สนหรอก ฉัน ต้องการแค่เจ้าปลานั่น
อะไรนะ
มันเป็นคนทำ มันฆ่าเธอ มันฆ่ามิน
อะไรเนี่ย ฉันเพิ่งบอกแกไปส่วนแกก็ยังจะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เจ้าตัวอย่างทดลอง มิน ที่สาบสูญไปใน The Void
ที่ถูกปล่อยไปสู่ The Void ด้วยมือมัน
แล้วทำไม
ก็เพื่อช่วยตัวมันเอง ไอ้ปลาขี้ขลาด บอกเขาไปสิว่าแกทำอะไร ตอนนั้นวอยมันเจาะเข้ามาในเดอะเบล ในตอนนั้น มันอยู่ข้างในกับเรา ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้พูดกับเรา แต่มันก็ทำให้เราฉลาดพอที่จะเข้าใจมัน และนั่นเป็นตอนที่ฟิโบนัชชีก็กลัวจนขี้ขึ้นสมอง มันแตกตื่น มันพยายามจะขับไล่วอยออกไป โดยการทำลายผนึก มิน อยู่ใกล้ที่สุดตอนที่มันระเบิด
หลังจากที่ระบบสังเกตการณ์ของเราร่ม อัลเบรตสงสัยว่าพวกนายปนเปื้อนรังสีมาขนาดนั้นได้ยังไง ฟิโบนัชชี
ชื่อของมัน ไม่ใช่ ฟิโบนัชชี ในพวกเราสี่คน มันเป็นคนเดียวที่ไม่มีแม้แต่ชื่อ ใช่ไหม เพื่อนรัก แกไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเราด้วยซ้ำ ไม่แม้แต่ผ่านการตรวจสอบ ก็แค่พวก ที่มาทีหลัง หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็แค่ปลา ทำไมจะต้องตั้งชื่อให้สิ่งที่โง่จนจำอะไรมากกว่า15 วิก็ยังทำไม่ได้
ฉันต้องการฟังว่า
แกฆ่าฉัน แกฆ่าเรา ฆ่าเราทุกคน
พ่อจ๋า
ขอให้แกทุกข์ทนตลอดไป พ่อเหรอ พ่อก็เป็นแค่ไอ้คนโกหกโสโครก มินกับฉันเราเป็นเซลไลท์คู่สุดท้าย แต่เอาเบรกไม่เห็นพวกเราเป็นสายพันธุ์ที่มีค่า พวกเราก็เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งในการทดลองหนึ่ง และพ่อก็ไม่ได้คำนึงถึงผลลัพธ์อะไร ดังนั้น Tag for Disposal คือทั้งหมดที่เราเป็น เราทั้งคู่คือแท็กเฟอร์ แต่ฉันไม่อยากให้เธอเป็นแค่นั้น
Go on with that.
ฉันมอบสิ่งที่ดีกว่าให้กับเธอ เธอคือมิน แต่เราก็ไม่เคยคาดหวังว่าจะให้เป็นแบบนี้ เรามีเพียงกันและกัน แล้วดูตอนนี้สิ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ พ่อเหรอ พ่อเหรอ ไอเศษสวะไร้หัวใจเอาเบรกนั่นน่ะเหรอ ฉันก็เหมือนกับแกนั่นแหละ อยากจะเจอมันจนจะแย่ และถ้าฉันเจอมันแกจะได้รู้ เพราะว่าหัวของมันน่ะจะไปอยู่ในโหลเน่าๆของแก
ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ลอย นายจินตนาการไม่ออกหรอก ว่ามันเป็นยังไง การที่จู่ๆก็มีตัวตนก็น่ากลัวพออยู่แล้ว แต่การที่จู่ๆก็ตระหนักอะไรได้มากมาย เพียงแค่เผชิญหน้ากับการสูญพันธุ์น่ะ มันทำให้ฉันขอโทษ เอาละแท็กเฟอร์ ฟิโบนัชชี
ฟังนะ ฉันทำงานกับไอ้ปลานั่นได้ พวกเมอร์เมอร์จะต้องถูกเฝ้าดูเสมอ
แท็กเฟอร์ฉันแบบ
จะชอบหรือไม่ แต่ไอ้ปลานั่นก็ดูมีประโยชน์กับสมองป่วยๆของเอาเบรกมากกว่าฉัน ถ้าเกิดฉันอยากจะหาตัวไอ้เวรนั่น ฉันก็ต้องใช้ไอ้ปลานี่
แท็กเฟอร์ นายจะไม่ผิดหวังเรื่องนี้เลย ฉันสัญญา
ไปเล่นละครที่อื่นเลยไอ้ปลา แกไม่ได้ฉลาดเท่าที่แกคิดหรอก แล้วคำสัญญาของแกมันไร้ค่า พอกันที
เขาทำให้นายเป็นม่ายและเขาก็ทำให้ฉันเป็นฆาตกร
เฮ้ย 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 ถ้าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกฉลาดทำกัน ฉันของโง่ดีกว่า มีแต่ด่าด่าด่าตีกันไปกันมา แล้วก็มีแต่เจ็บ เราเสียมันไปหมดแล้ว เราเสียที่เขียวๆไป เสียการวิ่ง ความอยากอาหาร และการตามกลิ่น ท้องฟ้าใสๆ และมิน และทุกสิ่งที่เราเสียไปพวกนี้ ต้องแลกมากับ สมองใหญ่ๆแบบนี้ สมองเบิ่มๆและกันและกันเหรอ แล้วเราก็อยากเสียมันไปอีก เสียสมองด้วยการทำอะไรโง่ๆ เสียกันและกันโดยการทิ้งกันไป เรามีกันแค่นี้ ไม่มีใครเข้าใจหรอกว่าการเป็นเรามันเป็นยังไง ไม่มีใครนอกจากเรา พวกนายไม่ได้โกรธกันเองหรอก พวกนายโกรธตัวเอง นายทำร้ายทุกอย่างที่ทำร้ายนายไม่ได้นะ บางครั้งมันก็เจ็บ บางครั้งมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดเลย มันก็แค่เป็นไปของมันแบบนั้น ตอนนี้ทั้งหมดที่เรามีมันก็มีอยู่เท่านี้ แล้วพวกนายยังอยากจะทำให้มันหายไปอีก พอได้แล้ว
เมื่อทะเลคลื่นลมสูงผกผัน แสงตะวันลับลาเส้นขอบฟ้า เราคู่รักพันเกี่ยวแนบกายา บุตรธิดาเลือนหายกับภพพาน เมื่อเรายุติซึ่งการพึ่งพาเมื่อศรัทธาต่อกันสูญสลาย วารีจากถาโถมจนชีวายมิวังวายแสงประทีปดับดิ้นลง
แกเป็นอะไร
ก็แค่บางอย่างของพ่อ บางอย่างจากห้องหนังสือของอัลเบรกน่ะ
ไม่ ฉันหมายถึงแกเป็นอะไร แกดูไม่ค่อยดีเลย เวน ฉันก็เหมือนกัน ลอย
สีของพวกแก โรคจาก The Void มันลุกลาม มันกำลังเปลี่ยนนายเหมือนกับที่เมอร์เมอร์ทำกับทุกสิ่ง
ลอย
ฉันเกือบที่จะแก้ไขมันได้แล้ว ฉันคิดว่านะ นายคิดอย่างนั้นเหรอ ฉันต้องกลับไปที่อุปกรณ์ของฉันแล้ว ยกโทษให้ฉันด้วย เบอร์ทรี
เบิร์ดทรี เบิร์ด เฮ้ย เบิร์ด
ห้องแชมเบอร์ถูกผนึกแล้วเตรียมพร้อมสำหรับความอิ่มตัว ฉันทำเท่าที่ทำได้แล้ว เพิ่มอัตราความอิ่มตัว อัตราความเสื่อมถอยไม่เปลี่ยนแปลงเลย เพิ่มอัตราเร่งสูงสุด ฉัน ขอโทษ ฉันพยายามแล้ว ฉันกลัวที่จะเปิดผนึกห้อง รังสีในตัวนายฉันไม่รู้ว่า นายทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
มันจบแล้วเจ้าปลา เลิกคร่ำครวญเถอะ
เออ ขอนั่ง นิดนึงนะ นี่พวกเราจะกลายเป็นแบบมิน ใช่ไหม
เราทุกคนกำลังจะไปพบเธอเบิร์ด ไม่มีอะไรต้องกังวล นายจะพูดจนเธอหูหลุดเลยก็ได้ เพราะงั้นแหละเธอถึงชอบนาย เบิร์ด เบิร์ด
แท็กเฟอร์
ไม่ใช่ความผิดของแกหรอกเป๊ป พวกเราแค่เล่นไปตามบท เท่าที่เราทำได้ ไม่ใช่ความผิดแก ไม่ใช่ความผิดพวกเรา เฟบ แล้วเจอกันเจ้าปลา ลอย นายทำดีแล้ว
ตลกร้ายชะมัด ระดับการปนเปื้อนของวอยกำลังลดลง แน่นอน เฮ้ย อย่างน้อยฉันก็จะได้ฟังพวก นี่มัน ระดับการปนเปื้อนของพวกมันไม่ได้ลดลง พวกมัน แปรธาตุเหรอ แต่ แกตายไปแล้วนี่
เกรงว่าจะไม่นะ แต่ที่แน่ๆ เหมือนมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับพวกเรา นายอยากจะอธิบายอะไรไหมว่าพวกเรา
คุณพระคุณเจ้า ดูเหมือนจะเป็นความผกผันของสีอะไรบางอย่าง ดูเหมือนจะเป็นผลข้างเคียงของวอยกับแอนตี้วอยกับบางอย่างที่ฉันระบุก็ไม่ได้ การตอบสนองนั้นช่วยชีวิตนายไว้แต่ก็ทำให้นายเป็นแบบเนี้ย ฉันดูน่าขันมากเลย
<laughs> เราดูสวยจังเลย
เราดูตัวม่วงๆนะ
โมเยอยากเป็นสีเหลืองอะ
เฮ้อน่าแปลกฮะ เขาทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
ฉันอยากจะเป็นสีแดง
นี่มันอัศจรรย์ อัศจรรย์จริงๆ ฉันยังม่วงอยู่เลยอ่ะ สถานะทุกอย่างไฟสีเขียวหมด ทุกอย่างปลอดภัย มาเถอะ มาพาพวกนายออกจากที่นี่ดีกว่า ทุกอย่างมันไม่ได้เขียวนะ โอ้ ข้าแต่วอย ฉันเขียวแล้ว โคตรเขียวเลย
ใครที่ฟังคลิปเสร็จแล้วนะพวกนายเป็นเหมือนฉันไหมฉันว่าตอนนี้ฉันกำลังปรี๊ดเลยนะมีใครปรี๊ดเหมือนฉันไหมตอนนี้ฉันคิดว่า mission Gargoyle Cry เหรอก็ปล่อยให้มันร้องไปเซ่แล้ว mission Man in the Wall เหรอ
ใครจะไปสอนกันว่า เฮ้ยแล้วในจังหวะที่ฉันกำลังโมโหอยู่นี่นายมิกกี้มิกุมิก็ไปเป็นผู้ติดตามของฉันคนที่200พอดีตอนนี้นะฉันอารมณ์ดีแล้วฉันจะให้นายเป็นเสาหลัก
กลับมาแล้วครับทุกคนโอเคสำหรับใครที่ดูแล้วแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวใน EP ต่อไปก็จะออกมาเร็วๆนี้อีกเช่นกันค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขเล่นเกมให้สนุกนะจ๊ะรักนะจุ๊บๆอ๋อแล้วก็เกือบลืมไป Merry Christmas นะจ๊ะ